GunFly Channel.
นี่ไม่ได้มาสายใช่ไหมนะ ลืมไปเลยว่าไม่ควรแต่งตัวเหมือนมาเที่ยวปกติกับอีกฝ่ายนะ ว่าแต่ฉันดูเป็นยังไงบ้างเนี่ยกะแล้วว่าการใส่ชุดสีดำทางการมามันเด่นสุดๆไปเลยไม่ใช่หรือไง
ไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกค่ะคุณหนู เพราะว่าทางนั้นน่ะ เด่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืมรรอนานหรือเปล่า เทลิซิสฟรานจากบริษัทเงินทุนค่ะ
ไม่เห็นต้องแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอย่างนั้นเลยนี่นะ ใช่ว่าเจอกันครั้งแรกที่ไหนเล่า ไงก็เรียกโอตินได้ตามปกติแล้วกันนะ ฝากตัวด้วยล่ะ
อะ อืม เอ่อ คือ
นี่นะเหรอ ของฝากคนอื่นนะ
อะ
พอคิดว่าวันนี้พวกลูกน้องต้องตามมาด้วย น่าจะยุ่งเรื่องคุ้มกันตลอดทั้งวัน ก็เลยไปช้อปปิ้งเผื่อทุกคนมาแล้วนะ่ะ ส่วนของที่ฉันอยากได้เอง เก็บไว้ซื้อกับเธอดีกว่าอยู่แล้ว เพราะงั้นไม่ต้องกังวลหรอกนะ
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วสิยะ
เอาละไปกันเถอะ
อะ ประกาศจากทีมงานห้าง ขอแจ้งให้ทราบว่าจะงดบริการภายในห้างและร้านค้าทั้งหมดให้แก่บุคคลภายนอกในวันนี้ เอ๊ะ ไม่จริงนะทำไมห้างถึง
ขออภัยในความไม่สะดวกแก่ลูกค้าที่มาใช้บริการ
ไม่เกี่ยวกับพวกเราหรอก ไม่ต้องตกใจ
หมายความว่าอย่างไงเนี่ย
เจ้าของบริษัท
ก็ฉันเอง
ได้ขอใช้พื้นที่บริเวณ
ที่เหมาห้างนี้ทั้งวันน่ะ
คนรวยนี่มัน อืม สายตาแปลกๆแฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย หรือว่าจริงๆแล้วก็แค่อยากมีส่วนร่วมเฉยๆนะคะ
เธออึดอัดงั้นเหรอ ที่เจ้าพวกนั้นต้องเดินตาม
หืม เอ๊ะ ยังไม่ได้พูดเลยนะ ไม่สิ เรื่องนั้นมันก็ ให้ห่างไปอีกหน่อยจะได้ไหมนะ
ขอโทษทีนะ แต่คงไม่ได้หรอก
อะ เอ๊ะ เมื่อกี้มัน เสียงปืนเหรอ
ยืนยัน เป้าหมายดับดิ้นเรียบร้อย ร่วงลงจากชั้นสองแล้ว จะรีบเข้าไปตรวจสอบ
พวกที่เหลือระวังขอบเขตโดยรอบของจุดพบตัวผู้ต้องสงสัยด้วย
รับทราบ
อืม ก็ประมาณนี้ล่ะ
What? ด่านเมื่อกี้เจ๋งสุดๆไปเลยล่ะ เห็นไหมล่ะ แล้วก็นะเออ
มานี่ เป็นแบบนี้ไปซะแล้ว โทษทีนะ
เออ ไม่พูดไม่จามาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วแฮะ นี่นาย
อยากกินแซลมอนจุงเบย
อะ ถ้างั้นเราไป
ร้านแถวหัวมุมตรงนั้น เห็นคนแปลกๆด้วยละ
รับทราบครับ
ของลดราคาพิเศษจะหมดในอีกห้านาทีซะด้วยสิ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนจะลืมของอยู่ที่ร้านฝั่งนู้นนะ
โอ้
เอ๊ะ
โอเคขึ้นมะ
อย่าบอกนะว่าทำเพื่อเรานะ เออเออเออ อันที่จริงฉันวางแผนไว้อีกเยอะเลยนะ แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็มีของจะให้ ด้วยล่ะ อ๋อ มมีอะไรเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ
อยู่นิ่งๆแป๊บหนึ่งนะ เหมือนว่าเจ้าพวกนั้นจะยัง เหลืออีกคน โทษทีที่ทำให้ตกใจ ไม่เป็นไรนะ
ท่านประธานปลอดภัยดีหรือเปล่าครับ เสียงปืนนั้นมันอะไรกันน่ะ
อ้าเจ้าพวกนั้นกลับมาซะแล้ว ไล่อีกรอบคงไม่ไปแง
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เห็นต้องทำแบบนั้นเลย อย่าตามใจฉันไม่เข้าเรื่องสิเจ้าบ้า อีกอย่างฉันเอ่ยปากขออะไรแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เพราะท่านนายเกิดเป็นอะไรขึ้นมา หนึ่งในคนที่เสียใจที่สุดคือฉันนะ ตั้งแต่ตอนที่ฉันล้อเล่นว่าอยากออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกก็เหมือนกัน ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าต้องเจออะไรแบบนี้ ไม่เห็นต้องตอบรับเลยก็ได้นี่นา หัดรักตัวเองบ้างสิ
ถ่ายรูปสติกเกอร์มันสนุกมากเลยนะ ไอ้ขนมที่ทอดทอดเค็มๆน่ะ ฉันก็ไม่เคยกิน แต่คิดว่าอาหารกลางวันคนครัวที่บ้านทำอร่อยกว่านั้นนะ
นี่ อย่าเปลี่ยนเรื่องสิ
นานๆเห็นพวกลูกน้องลุกลี้ลุกลนแล้วตลกดี
นี่เป็นเอสเหรอยะ
ยิ่งถ้าบอกว่าเธอดูเหมือนอ่อนหวานกว่าทุกทีแล้วล่ะก็
อะ
ถ้าไม่ออกมาก็คงไม่ได้เจออะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ สำหรับฉันแล้ว มันก็ไม่ได้แย่อะไรนี่นะ
เดี๋ยวนะ จะหาว่าทุกๆทีหยาบคายเหรอยะ
เปล่านะโอ้ยช่วยด้วย
นี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่